สวัสดีครับ ผมนายธีรภัทร จูทอง รหัส 032 2ชฟ1วันนี้จะมานำเสนอวิธีการเติมสารทำความเย็น ความสำคัญของการเติมน้ำยาแอร์ น้ำยาแอร์ถือเป็นหัวใจหลักของระบบทำความเย็นในเครื่องปรับอากาศ หากน้ำยาแอร์มีปริมาณไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะน้อยเกินไปหรือมากเกินไป จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อประสิทธิภาพและอายุการใช้งานของเครื่องปรับอากาศ อย่างแรกการเติมน้ำยาแอร์โดยการชั่งน้ำหนัก การเติมน้ำยาแอร์โดยการชั่งน้ำหนัก ใช้สำหรับการเติมสารทำความเย็นใหม่ทั้งระบบ เป็นวิธีที่แม่นยำและได้รับความนิยมมากที่สุด โดยเฉพาะกับแอร์บ้านหรือเครื่องปรับอากาศระบบ PLIT เพราะสามารถเติมได้ตามปริมาณที่ผลิตระบุไว้ในป้ายเครื่อง Name Plate ซึ่งช่วยให้ระบบทำงานได้เต็มประสิทธิภาพและป้องกันปัญหาน้ำยามากหรือน้อยเกินไป อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม 1. ตาชั่งดิจิทัลหรือตาชั่งแอร์ 2. ถังน้ำยาแอร์ที่ตรงกับชนิดน้ำยาแอร์ในระบบ 3. เกจวัดความดัน 4. สายเกจน้ำยาแอร์ 5. เครื่องดูดอากาศ ต่อมาขั้นตอน อย่างแรก ตรวจสอบชนิดและปริมาณน้ำยา ดูจากป้ายข้อมูลแอร์ Name Plate ที่ติดอยู่ข้างคอยล์ร้อน 2. ชั่งน้ำหนักถังน้ำยา วางถังน้ำยาแอร์บนตาชั่งและปรับน้ำหนักและเริ่มเป็นต้นเป็น0 3. เชื่อมต่อชุดเกจและทำสุญญากาศ ต่อสายเกจฝั่งแรงดันต่ำสีน้ำเงินเข้ากับจุดเชื่อมต่อแอร์ต่อสายฝั่งกลางสีเหลือง ไปยังเครื่องแวคคัม ใช้เครื่องแวคคัมดูดอากาศจากระบบให้เหลือสุญญากาศปริมาณ-29 ใช้เวลาประมาณ 15-30 นาที ขึ้นกับระบบ ปิดวาล์วและรอเช็คการรั่ว ควรรอ 5-10 นาที 4. เติมน้ำยาแอร์ตามน้ำหนัก เปิดวาล์วที่เกจฝั่งแรงดัน เปิดวาล์วที่ถังน้ำยา ดูที่ตาชั่ง ให้น้ำหนักลดลงตามที่ต้องการ เช่น 0.80 กิโลกรัม เมื่อถึงน้ำหนักที่ต้องการให้ปิดวาล์วแล้วถอดสาย ก็จะเสร็จวิธีการเติมแบบชั่งน้ำหนักนะครับ อย่างต่อมาการเติมน้ำยาแอร์โดยใช้แรงดัน การเติมน้ำยาแอร์โดยใช้แรงดัน เป็นวิธีที่ใช้บ่อยในกรณีเติมน้ำยาเพิ่ม Top up โดยเฉพาะเมื่อระบบยังมีน้ำยาอยู่บ้าง และไม่สามารถดูดสุญญากาศใหม่ทั้งหมดได้ เช่น ระบบการรั่วเล็กน้อยแล้วซ่อมเสร็จ หรือแอร์ไม่เย็นเพราะน้ำยาขาดเล็กน้อย อุปกรณ์ที่ต้องใช้ 1. เกจวัดแรงดันน้ำยา 2. สายชาร์จน้ำยา 3. ถังน้ำยาแอร์ ขั้นตอน 1. ตรวจสอบแรงดันขณะระบบทำงาน ต่อเกจวัดที่แรงดันที่จุดเช็คแรงดันฝั่ง Low สีน้ำเงิน สตาร์ทเครื่องให้คอมเพรสเซอร์ทำงานรอให้ระบบทำงานนิ่ง 5-10 นาที 2. อ่านแรงดันต่ำ ตัวอย่างแรงดันต่ำปกติ R22 60-70 psi 3. หากแรงดันต่ำกว่าปกติ เพิ่มเติม เชื่อมสายกลางเข้ากับถังน้ำยา และไล่อากาศออกจากสาย เปิดวาล์วถังน้ำยา เปิดวาล์วฝั่งแรงดันต่ำอย่างช้าๆ ให้น้ำยาไหลเข้า สังเกตเข็มแรงดันที่เกจค่อยๆเพิ่มขึ้น เติมน้ำยาทีละน้อย หยุดดูแรงดัน หากยังต่ำอยู่ค่อยเติมต่อ 4. หยุดเมื่อแรงดันเข้าสู่ช่วงมาตรฐาน เมื่อได้แรงดันใกล้เคียงค่ามาตรฐานของน้ำยานั้นๆ ให้หยุดเติม ปิดวาล์ว ปิดถัง และถอดสาย แล้วก็เป็นอันเสร็จ การเติมน้ำยาแอร์โดยการวัดแรงดันกระแสไฟฟ้า เติมน้ำยาแอร์โดยดูค่ากระแสไฟฟ้าแอมแปร์ที่คอมเพรสเซอร์แอร์ดึงขณะทำงาน เป็นหนึ่งในวิธีการใช้เพื่อประเมินว่าปริมาณน้ำยาในระบบเพียงพอหรือไม่ โดยเฉพาะเมื่อไม่สามารถชั่งน้ำหนักได้ ต้องเพิ่มเติม top up โดยระบบยังมีน้ำยาเหลือใช้เป็นการตรวจสอบเสริมร่วมกับแรงดันและอุณหภูมิ หลักการของการวัดกระแสไฟเมื่อเติมน้ำยาเข้าในระบบ คอมเพรสเซอร์รับภาระเพิ่มขึ้น ค่ากระแสไฟแอมแปร์จะสูงขึ้นถ้าน้ำยาน้อย คอมเพรสเซอร์ทำงานเบา กระแสต่ำถ้าน้ำยาเยอะเกิน คอมทำงานหนักเกิน กระแสสูงผิดปกติ อุปกรณ์หน้าที่ แคลมมิเตอร์ วัดกระแสไฟฟ้าที่สายคอมเพรสเซอร์ เกจวัดแรงดัน วัดแรงดันขณะทำงาน ถังน้ำยาแอร์สำหรับเติม สายชาร์จน้ำยา เชื่อมถังกับระบบ มาขั้นตอน 1. อ่านข้อมูลจากป้ายเครื่อง name pad ดูค่ากระแสที่ระบุไว้ ดูชนิดน้ำยา เช่น R32 หรือ R410A เพื่อใช้ถังน้ำยาที่ถูกต้อง 2. ต่อแคลมมิเตอร์ที่สายคอมเพรสเซอร์ หนีบสายไฟที่จ่ายเข้าคอมเพรสเซอร์โดยตรง ห้ามหนีบหลายเส้นรวมกัน ตั้งมิเตอร์ที่หน่วย AC 3. สตาร์ทเครื่องให้คอมทำงาน เปิดระบบทำความเย็น ตั้งอุณหภูมิต่ำสุด และพัดลมสูงสุด รอให้ระบบทำงานนิ่ง 10-15 นาที 4. อ่านค่ากระแสไฟฟ้าขณะทำงาน ถ้าค่ากระแสไฟฟ้าต่ำมาก สันนิษฐานว่าน้ำยาอาจขาด ถ้าสูงมากเกินไป น้ำยาอาจเกินหรือระบายความร้อนไม่ดี 5. เติมน้ำยาแบบทีละน้อย เปิดวาล์วถัง เติมทีละนิด เช่น 50-100 กรัมรอบ สังเกตค่ากระแสเพิ่มขึ้นอย่างพอดี หยุดเมื่อกระแสเข้าใกล้ค่าที่ระบุไว้แต่ไม่เกิน นี่ก็จะเป็นวิธีการเติมแบบวัดกระแสไฟฟ้านะครับ ต่อมาการเติมน้ำยาแอร์ R410A เหตุผลที่ต้องอธิบายเพราะการเติมน้ำยาชนิดนี้ไม่เหมือนกับการเติมน้ำยาชนิดอื่น R410A มักนิยมถ่ายออกหมดและเติมใหม่ทั้งชุด แทนการเติมเพิ่มเพราะเหตุผลหลักทางเทคนิคและความปลอดภัย R410A ส่วนประกอบคือ R32 50% บวกด้วย R125 50% ถ้าเติมเพิ่มเข้าไปในระบบ น้ำยาขาด สัดส่วนน้ำยาภายในอาจผิดเพี้ยน เมื่อผสมผิด ค่าความดันจุดเดือดความเย็นไม่ตรงสเปคโรงงาน ประสิทธิภาพลดลงหรือเครื่องอาจจะเสียหายในระยะยาว มีความดันสูงและต้องแม่นยำ แรงดัน R410A สูงกว่า R22 และ R32 มาก ถ้าเติมผิดปริมาณเล็กน้อย อาจทำให้แรงดันสูงเกิน คอมเพรสเซอร์ทำงานหนัก เสี่ยงต่อโอเวอร์ หรือเสียหายได้ ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณครับ